สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมนั่งอยู่ในรถตู้ VIP ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Hyundai h1 2.5 deluxe เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ คันนี้ได้ประตูสไลด์ 2 ข้างนะคะ นั่งได้ 11 คนเลยนะคะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ รถตู้น่าใช้มากๆเลยนะคะ Hyundai h1 2.5 นะคะ ดีเซล รุ่น deluxe เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ ดาวน์ 50,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 14,000 บาทเองนะคะ เป็นรถตู้ VIP ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ได้ประตูสไลด์ 2 ข้างค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม Airbag ABS กุญแจรีโมท กล้องส่องถอยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ อย่างหนึ่งได้ประตูสไลด์สองข้างด้วยนะคะ เป็นรถตู้ที่กว้างนั่งสบายนั่งได้ 11 คนเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ดาวน์ 50,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ประตูสไลด์ค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ แอร์ลาวค่ะ ใครกำลังมองหารถตู้นะคะ กว้างนั่งสบายนะคะแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ รุ่น deluxe นะคะ ประตูสไลด์สองข้างเลยค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยค่ะ ดีเซลประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้กว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Hyundai h1 2.5 deluxe นะคะ ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ ดาวน์ 50,000 บาท ส่งเดือนละ 14,000 บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือน ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 28,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดหน้าเครื่องให้ดูค่ะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ แม็กก็สวยด้วยนะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันเกือบทุกวันเลยค่ะ ถ้าไม่เบื่อหน้ากันก่อนนะคะ สนใจรถคันไหนสอบถามได้เลยนะ ต้องมีสักคันหนึ่งนี่แหละ ที่จะชอบเนาะ เพราะแอมมีหลายคันมากๆเลยนะคะ รถมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ 100 กว่าคันนะคะ สนใจคันไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ